ยกที่หนึ่ง
เออ เดิน ดี
แต่ไปฮะเบียดไป
มีหมัดซ้ายจิ้มไปก่อน
เอ๊ะ เอ๊ะนั่นแหละค่อยๆอย่าบังดีๆหนูบังดีๆ
ออกไปออกไป เย้
เอ๊ะเอ๊ะแน่นๆยืนแน่นๆหายืนแน่นๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เบียดไปไปเลือกเอาเลือกเอา ออกซ้ายก่อนขวาไปยืนเยี่ยว
งัดขึ้นหน่อยดิงัดขึ้นหน่อยดิเหี้ย
เบิกเย่เย่จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายเตะซ้ายตั้งซ้าย
บังดีๆเด้
ตั้งซ้ายเตะซ้ายจิ้มซ้าย ตีนขวาไว้ยืนไว้ยืนเยี่ยว ออกซ้ายอย่างเดียว ขวาไว้ยืนเยี่ยว
แตะมาแตะมาฮะแตะมา
จิ้มมาก่อนขวาจิ้มมาก่อนเออซ้ายจิ้มมาก่อนหมัดซ้ายจิ้มมาก่อนเลย
มีหมัดด้วยฮะ
จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายเออปั๊บเออจิ้มซ้ายเตะซ้าย เออตั้งซ้ายเตะซ้าย
เด้ด้านหาดิ
อย่าออกขวาอย่าออกขวาออกซ้ายเดียว ตั้งซ้ายตั้งซ้ายไว้
โอ้ยนะเด้ฮะเด้
จิ้มซ้ายซ้ายโป๊ะเออซ้ายเย้
ค่อยเปลี่ยนไปนั่นแหละเปลี่ยนไป
เบียดไป เล็มเล็มไปเรื่อยเล็มไปเรื่อยซ้ายซ้าย อ่าซ้ายซ้ายเตะซ้ายอ่าขวายืนเยี่ยวยืนใกล้อ่านั่นแหละตั้งไว้ซ้าย ปึ๊บปึ๊บเย้ ตั้งไว้ตั้งไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ กินไปเรื่อยเล็มไปเรื่อย อ่ามันไม่ออกออกเลย เย้ นิ่งไปนิ่งไปดีมาก เย้มือมือ ไม่มีปัญหามายืนยืนขาเดียว มือมือ อ่า
ปัดดิปัดดิ
เอ้ย ทางกันดีแล้ว
หมด ยกที่สอง
มือกันแล้ว ไปไปอ่ามือซ้าย ปึ๊บ ซ้าย ปึ๊บเย้ไปซ้าย ซ้ายเตะซ้าย
ออกก่อนปั๊บ
อย่าช้าอย่าช้าออกก่อนเลยก้าว เอ๊บเอ้ยเอ้ย ไปไป ออกเตะตั้งตั้งเตะไป
ไปบังดีๆบังดีๆมีหมัดด้วยดิ
จับจิ้มซ้ายจึ๊บเอ๊บเอ๊บเอ้ยมามาเบียดมา มามามีวุฒดำด้วยเดินมีวุฒดำเออเดินมามีวุฒดำวุฒดำ ไป อ่า เออเย่มือ อ่า ซ้ายจิ้มไปแต่กลัวนะกลัวแล้ว จิ้มเออดี เอ๊บเออไป ไปเบียดไปเล่มไปเบียดไปเล่มไป ดีตั้งซ้ายเตะซ้าย เอ้ยเอ้ยไปกว่านี้ไปกว่านี้ เฮ้ยเย่ ไป เออเออเออเฮ้ย เย่ เย่เบียดไปเบียดไปเบียดไป ตั้งไว้ขึ้นบนเย่ตั้งไว้ขึ้นบนตั้งไว้ตั้งไว้ ไปไปเบียดไป เบียดไปเบียดไป
ด้วยทีมด้วย
บุ๊บเย่ อ่าสองเย่อ่าเย่ อ่าซ้ายมีจิ้มท้องมีล่างมีบน มีล่างมีบน ปึ๊บปึ๊บเย่ เย่มีล่างมีบน ยันไป สิบห้าวิออกทีหนึ่ง ออก เย่ออกทีไปเบียดไปงี้นะชนะชนะไงออกไปชนะ
เบียดไปนั่นแหละเบียดไป
ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเย่เฮ้ย
บอลด้วยวุดบอลด้วย
เย่ สองยกแล้ว
หมดยกที่
หาอย่ามั่วนะฮะ
อ่าอย่ามั่วแข็งใจ
ยกที่สาม
เย่เย่ โอ้ย เออไปไป เออเอาดิมากันตัวเออโอ้ยโอ้ย วาง วางตีตีวางไว้ วางไว้โอ้ตีมาดิจับได้ดิออกมาตีเลยไปเลยพอเลยตีตีเฮ้ยจับได้ดิมาจับได้ดิ บังบังเก็บไม้มาเฮ้ยกินไป โอ้ยล่างบน ตีโอ้ย ไปเรื่อยเลยมาเรื่อย เล่นมาเล่นมาเล่นมา อ่าเบียดมาไป อ่าเบียดไปไป เออเฮ้ยไปออกตีด้วยดิยันไป โอ้ยโอ้ยเออเบียดมาเบียดมาเบียดมา เบียดมาเบียดมา เออโอ้ยโอ้ย อย่านับ โอ้ยโอ้ยโต้ดิโต้ดิตีดิ เออเบียดมาเบียดมา โอ้ยเบียดไปเบียดไปเบียดไป โอ้ยโอ้ยเตะเลยเตะไปเตะตีนะไป ตีไปตีเลย ตีเลย ตีเลย ตั้งไว้ตีเลย เบียดมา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  ป้อมป้อม โอ้ยโอ้ย นั่นนะ มือมือโอ้ยตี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 โอ้ย แข็งแรงแข็งแรง มือมือ เบียดมาเบียดมา เบิกไปเย้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบียดมามา เบียดเลยเบียดไป
ยกที่สี่
เบียดไปเบียดไป เบียดไปโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยเอ้โอ้ยอี อีอีโยมาโยมาโยอีโยไปโยมาโอ้ยอีโยมาโยมาโยมาอีน้ำน้ำน้ำเออ อีเออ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  เออ อีเออ เบียดมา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  เออเอ้ยเบียดมาเบียดไปไปไป มือมือเออเอ้ยเออเอ้ยอี อีอีลากคอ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  อี อีโอ้ย ลากคอลากคออี อี อีพอแล้วอีอีอีฟันเลย ถอยถอยเบียดไป หนึ่งที่เบียดไป เออไปไปไป ไปไป อีโอ้ยอีอีลากขาแล้วอีอีถึงแล้วนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว ไปไอ้อีโอ้ยนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วเบียดไปเบียดไปเบียดไปนอนแล้วเบียดไปมันโดนอะไรเบียดไปเลยน็อกเลยน็อกเลย น็อกเลยเออ น็อกเลยน็อกเลย รอตีตี ลากมา ตี อ่าตีตีลากตีตี ลากตีตีลากตี ปัดตีโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยตี อ่าตีต่อยอย่างนี้นะต่อยอย่างนี้ตีตีเออโยนตีเอ้ย แบบเบอร์ ใครว่าสู้ไม่ได้แบบเบอร์ อ่าตั้งไว้เอ้ยตั้งไว้ มือมือมือ โอ้ย
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
เออ ถอยถอยถอยเบียดไป เบียดไปเบียดไปเบียดไปไม่เป็นไร เย้ไปมาตีลากมาตีโยกมาโยกมาโยกตีโยกโยกโยกตีโยกมาตีลากโยกโยกโยกตีลากโยกโยกตีลากโยกโยกโยกตีอ่าลากกินน้ำลากกินน้ำเออลากมากินในน้ำมากินในน้ำ มาเลยมาเลยมาเลย ไม่ถอยมือ มือเบียดมาเบียดมา เอ้ยโอ้ยมือมือมือเอ้ยแทง แทงอี อีอีโอ้ย เร็วเร็วเล่น อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มือมือมืออย่าเข้ามุมอย่ามุนมุนไป ไปไปอ่า อย่าขอลากตี เออมือมือตั้งไว้ ตั้งไว้อ่า หมุนออกไปเนี่ยหมุนอีกมุมหมุนอีกมุมบีบไป ออกไปมือมือมือ เอ เฮ้ย แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง จะเข้ามุม เออเฮ้ยซ้ายหมุนไปมือ เย้ เย้เย้เย้มือ สี่สิบวิสี่สิบวิ อ่าถีบไปพอแล้วหนูพอแล้ว หมุนไปพอแล้ว ล็อกไว้มือมือมือ มืออย่าล้นมืออย่าล้น เอาเฮ้ยเย้มือ พอแล้ว เอ้ย ไปไป มือมือถีบไปอ่าถีบไปเขี่ยไปพอแล้วหนูพอแล้ว พอแล้วพอแล้วเขี่ยหน้าเขี่ยหน้าเขี่ยหน้าพอแล้วพอแล้วเขี่ยหน้า เขี่ยหยอกกันไปเลยหยอกเลยอ่าดึงกันด้วยอ่าดีต่อด้วย ต่อไปเลยต่อไปเลย สู้ได้เสมอเลยต่อยจับกันไม่ได้หรอก มือมือล็อกไว้ล็อกไว้ขวางหน้าไว้มือ เย่
หมดยกสุดท้าย ผลการแข่งขัน นักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน เพชรพันหมื่นล้านกขนส่งยิมเป็นฝ่ายชนะคะแนน